เรื่อง โค้งร้อยวิญญาณ โค้งร้อยศพโค้งตัวตายตัวแทนโค้งกินคน ชาวบ้านในละแวกนั้นมีชื่อเรียกมันต่างกันไปแต่ชื่อที่คนต่างถิ่นรู้จักกันดีที่สุดคือโค้งร้อยวิญญาณ มันเป็นเพียงโค้งหักศอกธรรมดาธรรมดาบนถนนสายเก่าที่ตัดผ่านหุบเขาเงียบสงัดในจังหวัดหนึ่งที่ห่างไกลความเจริญสองข้างทางขนาบด้วยป่าทึบและต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนเกือบจะเป็นอุโมงค์ในยามกลางวันแต่ในยามกลางคืนที่นี่คือความมืดมิดที่แม้แต่แสงจันทร์ก็ยังส่องลงมาไม่ถึง อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นี่นับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่าจะด้วยความประมาทของผู้ขับขี่หรืออาถรรพ์ของตัวโค้งเองก็ตามทีแต่ชาวบ้านเชื่ออย่างหลังมากกว่าพวกเขาเล่าว่าทุกชีวิตที่จบสิ้นลงที่นี่จะไม่ได้ไปไหนวิญญาณของพวกเขาจะยังคงวงเวียนสับสนและหิวโหยรอคอยตัวแทนคนใหม่ที่จะมาสังเวยชีวิตณจุดเดิม คืนนั้นท็อปเฟิร์นไมและแอนกำลังเดินทางกลับจากทริปเที่ยวป่าในวันหยุดยาว จี พี เอส นำพวกเขามาสู่ถนนสายเก่าเส้นนี้ที่แทบไม่มีรถวิ่งสวนมาเลย นี่มันทางอะไรวะเนี่ยมืดชะมัด ไม่เพื่อนสายฮาแต่ขี้กลัวที่สุดในกลุ่มบ่นพึมพำพลางชะโงกหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง จี พี เอส มันบอกว่าทางนี้ลัดสุดแล้วหน้าท็อปคนขับและหัวหน้ากลุ่มตอบอย่างมั่นใจแม้ในใจจะเริ่มรู้สึกไม่ดีกับบรรยากาศรอบตัว เฟิร์นแฟนของท็อปซึ่งนั่งอยู่ข้างคนขับหันไปมองแอนที่นั่งเงียบอยู่เบาะหลังแอนเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าซีดๆนะ แอนส่ายหน้าช้าๆแต่ดวงตายังคงจับจ้องออกไปในความมืดเธอเป็นคนมีเซนส์มาตั้งแต่เด็กและตอนนี้ความรู้สึกเย็นเยียบเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลากำลังเกาะกินหัวใจของเธอ เมื่อรถแล่นมาถึงป้ายเตือนเก่าคร่ำคร่าที่เขียนว่าโค้งอันตรายโปรดลดความเร็วไฟหน้ารถก็สาดไปเห็นทางโค้งหักศอกเบื้องหน้าพอดี เฮ้ยโค้งร้อยวิญญาณนี่หว่าไม่ร้องเสียงหลงจำได้จากเรื่องเล่าที่เคยฟังมาท็อปจอดก่อนมึงอย่าเพิ่งเข้าไป ไร้สาระหน้าไหมท็อปหัวเราะกลบเกลื่อนความกลัวก็แค่โค้งธรรมดารีบๆผ่านไปจะได้ถึงบ้าน แต่ทันทีที่หัวรถเริ่มเลี้ยวเข้าสู่เขตของโค้งนั้นเอง ฟึบ ไฟหน้ารถกระพริบทีๆแล้วดับวูบลงทิ้งให้ทุกคนอยู่ในความมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์สีซีดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเพียงเล็กน้อย อะไรวะท็อปสบทเขาทุบพวงมาลัยและพยายามสตาร์ทรถใหม่แต่เครื่องยนต์กลับเงียบสนิท เมื่อกี้ตรงข้างทางเสียงของแอนสันเทามีคนยืนอยู่เต็มไปหมดเลย ยังไม่ทันที่ท็อปจะตอบเสียงเคาะเบาๆก็ดังขึ้นที่กระจกฝั่งคนขับ ก๊อกก๊อกก๊อก ทุกคนหันขวับไปมองพร้อมกันหัวใจแทบหยุดเต้นที่นอกหน้าต่างปรากฏร่างของหญิงชราในชุดผ้าถุงเก่าๆใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาโบลึกดำสนิทริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เฮียไม่อุทานลั่นรถ ท็อปตั้งสติได้เขาบิดกุญแจสตาร์ทรถอย่างบ้าคลั่งและเหมือนปาฏิหาริย์เครื่องยนต์คำรามขึ้นมาอีกครั้งไฟหน้ารถสว่างวาบขึ้นพร้อมกัน ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำให้ทั้งสี่คนแทบสิ้นสติ ไม่ใช่แค่หญิงชราคนนั้นคนเดียวแต่บนถนนเบื้องหน้าและสองข้างทางบัดนี้เต็มไปด้วยร่างของคนจำนวนนับไม่ถ้วนยืนนิ่งในความมืดพวกเขามีสภาพแตกต่างกันไปบางคนร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปเหมือนเพิ่งถูกกระแทกอย่างรุนแรงบางคนเนื้อตัวอาบเลือดมีเด็กน้อยยืนร้องไห้ไร้เสียงอยู่ข้างผู้หญิงที่คาดว่าจะเป็นแม่ชายหนุ่มในชุดนักศึกษาจ้องมองมาที่รถด้วยแววตาว่างเปล่าทุกร่างทุกสายตาจับจ้องมาที่รถของพวกเขาเป็นจุดเดียว พวกเขาคือวิญญาณทุกดวงที่เคยจบชีวิตลงณที่แห่งนี้ ไปไปสิวะ เฟิร์นกรีดร้อง ท็อปเหยียบคันเร่งมิดเขาหักพวงมาลัยอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อจะขับฝ่าวงล้อมของเหล่าวิญญาณออกไปแต่ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาวเปื้อนดินก็ปรากฏขึ้นกลางถนนเธอหันมาแสยะยิ้มให้พวกเขารอยยิ้มที่ฉีกกว้างไปถึงใบหู ท็อปหักหลบสุดตัวเสียงล้อรถบดกับพื้นถนนดังสนั่นจนน่าขนลุกรถเสียหลักหมุนคว้างแต่เขายังประคองมันไว้ได้และพุ่งทะยานออกจากโค้งมรณะนั้นมาอย่างฉิวเฉียด ท็อปเหยียบคันเร่งไม่ลดและขับต่อไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลยในรถมีเพียงเสียงหอบหายใจและเสียงสะอื้นของเฟิร์นกับไมค์ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งขับออกมาไกลหลายกิโลเมตรและเริ่มเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านข้างหน้าท็อปจึงค่อยๆชะลอความเร็ว พ้นพ้นแล้วใช่ไหมไม่ถามเสียงสั่น ท็อปพยักหน้าเขาเหลือบมองกระจกมองหลังเพื่อความแน่ใจ และหัวใจของเขาก็หล่นวูบลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม บนเบาะหลังข้างๆแอนที่นั่งตัวแข็งทื่อมีร่างของหญิงชราในชุดผ้าถุงเก่านั่งอยู่ตรงนั้นเธอยกนิ้วที่เหี่ยวย่นขึ้นมาจรดริมฝีปากตัวเองแล้วส่งยิ้มให้เขาผ่านกระจกมองหลังเป็นสัญญาณว่า ความสยองขวัญยังไม่จบและหนึ่งในพวกเขาอาจไม่ได้กลับบ้านในคืนนี้